ฝนสิตกบ้านน้อง เสียงฟ้าฮ้องอีมาลืมตึงเศร้า น้ำฝนที่หล่นลงมานั้น มาสร้างสันมาส่งฟ้าฟังโบ คือใจอ้ายคนหัวชูยง บ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำฝนตกน้อง เสียงพิณเอ่ย เสียงพิณเอ่ย ละสั่นสอยดีดเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอามาอุ้มนอน บ่ได้ซ้อนอ้ายสิไปนอน คนตายไปลอยความลอยหงายอยู่หาดทรายเกยตื้น ปืนไปได้สิลอยไปดองดอง ปืนไปได้สิลอยไปดองดอง ใจประสงค์นัดน้องสิลอยลอยลงมา อยากได้ทาดอกเด้ออุ่นคนสวย อยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อน นอนซ้อน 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 นอนซ้อน
เพิ่นแสดงออกเพื่อเป็นการฉลองการบูชานะครับ เฮาก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อ สาธุ ในวัดในบ้านเลยตบมือครับผม โอ้ เป็นตาสอนให้เราหลานให้นอนสองน้อย คือจะมอบทุนการศึกษาให้ ผู้เฒ่าอย่ามอบทุนเลย บ่ได้ศึกษาแล้ว โอ้ มอบทุนการศึกษาให้หลาน สาธุ เอา เรียนเชิญตัวแทนคณะโรงเรียนผู้สูงอายุ มารับรางวัลไป ผู้เคยทำคุณูปการคุณทำประโยชน์ ไทยหรอ ไทยหรอ
กับลูกหลานชุมชนบ้านแสนสุขนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทางวัดบ่อชะเนงนะคะ ที่ให้โอกาสลูกหลานได้มาร่วมแสดงในมื้อนี้ มาอนุโมทนานะคะ ในโอกาสบุญกฐินวัดบ่อชะเนงในมื้อนี้ พระครูปริยัติลีลาภรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะคะ เป็นรักษาการเจ้าคณะจังหวัด เอ้ย บ่แม่น เอาใหม่ก่อน รักษาการเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนง หลายตำแหน่งจนลืมค่ะพระครู บัดนี้ทางกลุ่มนางรำของเฮานี่เป็นนางรำจิตอาสานะคะ เมื่อทางวัดมอบสินน้ำใจเข้ามา ก็ขออนุญาตต่อยอดกฐินนำเด้อค่ะ ขออนุญาตต่อยอดกฐินกับทางวัดบ่อชะเนง ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน สาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ อนุญาตต่อยอดค่ะ
ช่างภาพกิตติมศักดิ์กำลังบันทึกภาพ นั่งยาก เก้าอี้บ่พอก็ขออภัยนะครับ มาบ่ได้ ตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาบุญอยู่ในบ้านนะครับ เฮาก็ เอา ขณะนี้ใกล้สิ 10 โมง 9 โมงครึ่งนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อ้ายใหญ่ บอกอ้ายใหญ่ข้างหลังย่างๆ อยู่นะ การบูชาสมควร จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าภาพ พี่น้องร่วมสงบจิตสงบกายวาจา พนมมือ เราทำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระอาราธนาศีลพร้อมกันครับ อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. เรียกว่าจับขาเด้อ ลงมือ ลงมือ กล่าวถึงพระพุทธ เรื่องการนอบน้อมก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ้าเอาวางไว้ซะก่อน ผ้าเอาวางไว้ซะก่อน ประนมมือ ประนมมือเฉยๆ ว่านะโมพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาจับผ้าขึ้นใส่แขนไว้ทุกคนทุกคนกัน จับผ้าขึ้นวางบน วางไว้แขน แล้วก็พนมมือด้วย เอาผ้าวางไว้แขน แล้วก็พนมมือ อิเม สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ อัตถะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าจีวรเพื่อกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบไตรมาส ในอาวาสนี้ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับผ้าจีวรเพื่อกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย มูลพระชนมูลพระจารย์ทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ เอาเป็นจั่งใดสิไปถวายได้ยาย เอา
เดี๋ยวย้ายมา ย้ายมา
โอ้ เก่ง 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 คุณยายบาลีนี่เก่งสุดยอดเลย แข็งแรง
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณยายมะลิ พลบุปผา พร้อมด้วยลูกหลาน และญาติพี่น้อง ชาวบ้านบ่อชะเนง โพนแพง แสนสุข พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชน ทั่วทุกสารทิศ ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ พร้อมกันเพียรกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระคณาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาภิคุณ สามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูสังฆรักษ์ยศสินธรธรรมวิริโย ผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ
นี่เข้ามารับพระ มาถารับพระ
โดยปัจจัยมาถวายอาจารย์ นี่มาข้างหลัง นี่มาข้างหลังครูบาอาจารย์ ขอมาเจ้าภาพมาถวายกัน
เจ้าภาพเขาถวาย พี่น้องเขาอยู่ใกล้ทางพุ้นก็ถวายได้นะครับ ถวาย จังว่าแออัดหม่องเดียวนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นผู้เบิ่งเรื่องเงินเดือน เรื่องเงินเดือนของกรรมการผู้ที่จะทำหน้าที่นะครับ ขอพื้นที่ทางด้านนั้นนะครับ ขอพื้นที่ทางด้านนั้น เราจะได้ร่วมปัจจัยสักก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญ เชิญถวายได้ ถวาย ถอย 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 บ่มีเวลา สำหรับที่ขายตัว ถวาย เอาผู้ไป สำหรับพี่น้องผู้มีต้นเงิน เอาปัจจัย เอาปัจจัยพร้อมกับผ้าไตร ต้นเงินไปนำ ผ้าไตรไปนำ ต้นเงินไปนำ ผ้าไตรไปนำ ถวายครั้งเดียว รอบเดียว หรือจะถวายสองเทื่อก็ได้ ถวายผ้าไตรงานขึ้นมา เอาปัจจัย เอาต้นเงินถวายอีกรอบสอง หรือผู้ใส่ซองมา
ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ
เอาซองปัจจัย เอาถวายเสียบใส่กับผ้าไตรถวายไปเลย ใส่กันหมด ไม่มีอะไรติดขัด ผู้ใดจะเผาทำงานนี้ก็ก่อน ปวดขา ปวดขา นั่งซะก่อนครับ ผู้ไปถวายก่อน ถวายแล้วก่อน เอาจังไปร่วมถวายก็ได้คือกันนะครับ อยู่ท่านผู้อยู่ด้านนอก รอบนอกถวายนะครับ กำลังแหย่กันอยู่ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขณะนี้เป็นต้นกฐินจากพระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจากร พร้อมคณะสงฆ์ญาติโยม คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อ
สอง สาม หันหน้ามาเลย มีตัว หันหน้ามา
เป็นต้น
สอง สาม จับต้นนั้น หนึ่ง สอง สาม
22,309 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ 22,309 บาท ยอดเงินวัดบ้านเก่าบ่อ
เสียงพิณเอ่ย เสียงพิณเอ่ย และสั่งสอนดีเดียวใจพระสงฆ์มาเกี่ยวเอาลงมาบุญนอน บ่ได้ซ้อนไอ้สิไปนอนของตายไปลอยความลอยหลายอยู่หาดทรายเกยตื้น ปืนไปได้สิลอยไปดองดอง ปืนไปได้สิลอยไปดองดอง ใจพระสงฆ์นัดมองที่ลอยลองลงมา อยากได้ทาดอกเด้ออุ่นคนสวย อยากได้ผมผู้มวยคนสวยไปนอนซ้อน นอนซ้อน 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 นอนซ้อน